ว้าว ว้าว โอ้ดวงจันทร์เลยนะ โต้หันหน้ามาหน่อย โต้ โต้ครับ
เดี๋ยว
อ๋อ ตื่นแล้วเหรอ ไปทางไหนครับ อ๋อ ทางผมมันเป็นอีหยัง ไปทางผมเหรอ ไม่รู้ ไปทางผมไปทางที่ให้เรา เออ มันยังเคยติดน้ำมันบ่ ปู ปู ปูเลยลูก หอย อ๋อ หอย
ไปทางนี้
ไปทาง ลองไปทางนู้นเนี่ย
ทางนู้นไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเดินชมหน่อยนะคะ โอ้ ทำไมปลาเยอะจังเลย ออโต้มาทำอะไร
ป้า อ่า ป้าป้าป้า
ยิ้มหน่อย ยิ้มให้แม่หน่อย
ป้า เอาตรงน้ำมันบ้าง
อะไรนะลูก มองแม่หน่อย ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย
เล็กเล็ก แม่ปนนะ แม่ปน สาวมา ตัวเลย ตัวนี้เลย
บื้อ เอาลุกขึ้นมาทำไมไปนอน
นี่ปลาอยู่ข้างล่าง ปลาอยู่ข้างล่างเต็มเลย จับได้ไหม จับได้ไหม
โต๊ะครับ โต๊ะ ไปไหนมา
นั่นค่ะ
ให้อาหารปลา โอ้
เอามาใส่เลย
ไปไหนเนี่ย
เอาเดินลงมาเร็วๆ
นู่นอยู่นู่นเต็มเลยนู่น
เดี๋ยวให้เขาให้ก่อน
เดี๋ยว
อู้ปลาอยู่นู่น อู้ปลาเยอะ ปลาเยอะ
มานี่
เยอะจังเลย โอ้ย
วันนี้ตัน
เปิดเปิด นู่นไง เห็นไหม เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเข้ามา
มาเอาฟ้า
เทออกดิ ก็เทเทเทใส่มือพัดนี่ เทเลย เทแล้วก็ลงนี้เลย
มาเอาไปนู่นน่ะ ลงไปพาเขาไป
นี่มานี่มาแล้วเห็นไหมมาแล้ว มาเทมา
แล้วมันจะถ่ายรูปได้ตี เขาก็ถ่ายรูปให้บ่ได้ไหม
มาแล้ว
เนี่ยเอามาทางพี่ก่อน
ตรวจ
เอามาทางพี่ มันจังเขาจะถ่ายรูปได้
โอ้โห อ๋อเยอะไป
อ่ะปอโต้เป็นคนให้ดิ
เราไปแล้ว
มาแล้วยังไม่มาเลย
ขี้ที่อีก โต้
ไม่มาไปกินนู่นอยู่
อันนี้เริ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จับมา
นั่งลง
ตก
เทโต๊ะเทอย่างนี้เลย อย่าทำหล่นนะขวด เทลง เทลงอีก
เสร็จละ
เทเลย เทลงอีก เทลงอีกเออมาแล้วเหรอ เทลงอีกเพิ่ม
ถ้า ถ้าถ้าให้อาหารปลาแม่งเท่แต่ว่า
เทลงอีกปลาเยอะเลยนี่ปลามาแล้ว
เอาเอาโทรศัพท์ถ่าย
ตัวเทลงอีก
จะตกน้ำนะ
เอ อ
เอาเทลงปลายังไม่มาเลยนะ
อ้าวขา
อ๋อข้าวมาแล้ว